สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ 17 หวิดลุ้นจนหยดสุดท้าย อีซัค เอกิติเก้ยิงคนละตุงพาหงส์เฉือนสเปอร์ แต่เจอปัญหาเจ็บกับแบนเล่นงานอีกลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะสุดระทึกเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่ลอนดอน โดยได้ 2 ประตูจาก 2 หัวหอกตัวความหวังอย่างอเล็กซานเดอร์ อีซัค และฮูโก้ เอกิติเก้ แต่เกมนี้กลับไม่ได้มีแต่เรื่องดี เพราะกุนซืออาร์เน่ สล็อตต้องเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและโทษแบน จนทำให้แผนการเล่นนัดถัดไปต้องปรับกระทันหันอีกครั้งนะครับ ซีมอนโดนแดงก่อนครึ่งแรกจบแบบจืดสนิท อาร์เน่ สล็อตเปลี่ยนผู้เล่นแค่รายเดียวจากเกมชนะไบรตัน โดยส่งคอนเนอร์แบรดลีย์ยืนแบ็คขวาแทนโจโกเมสที่เจ็บ ส่วนฟริมปงกลับมามีชื่ออีกครั้งหลังพักยาว 6 สัปดาห์ ขณะที่อเล็กซานเดอร์ อีซัคยังนั่งสำรอง เกมครึ่งแรกไม่ค่อยมีจังหวะหวือหวา แต่กลายเป็นไฮไลท์ เมื่อชาบี้ซีมอนไปเข้าสกัดใส่เวอร์จิลฟานไดจนโดนใบแดงไล่ออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่ 33 ทำให้เจ้าบ้านต้องเล่น 10 คนตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรก แม้ลิเวอร์พูลจะได้เปรียบตัวผู้เล่น และมีโอกาสจากลูกเตะมุมหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถเจาะแนวรับของไก่เดทองได้ โดยจบครึ่งแรกที่สกอร์ 0-0 และเป็นครั้งที่ 11 จาก 17 นัดที่พวกเขาไม่สามารถยิงในครึ่งแรกได้นะครับ ครึ่งหลังลุกเป็นไฟ อีซักยิงเปิดหัวก่อนเจ็บ ฟริมปงจ่ายให้เอกิติเก้โหม่งฝัง เริ่มครึ่งหลังแบรดลีย์เจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนออกทำให้อีซักลงสนามแทน และโซบอสไลต้องถอยมายืนแบ็คขวา ผ่านไป 10 นาที ฟลอเรียนเวียตแทงทะลุช่องให้อีซักหลุดเข้าไปยิงอย่างเฉียบขาด เป็นประตูที่ 2 ของเขาในพรีเมียร์ลีกให้ลิเวอร์พูล แต่ขณะที่ยิงประตูนั้นอีซักถูกมิกกี้ฟานเดอเฟนเข้าปะทะอย่างหนักจนเจ็บและต้องเปลี่ยนออกอีกทำให้ฟริมปงได้ลงมาแทน และแม้จะเพิ่งหายเจ็บกลับมา แต่ก็โชว์ฟอร์มได้ทันที ด้วยการครอสให้ฮูโก้เอกิติเก้โหม่งเข้าไปในนาทีที่ 66 เป็นประตูที่ 5 จาก 3 เกมหลังสุดของเจ้าตัว เรียกได้ว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆนะครับ จบเกมหืดจับหงเจอทั้งบาดเจ็บกับโทษแบน แถมแนวรับยังไม่นิ่ง แม้จะขึ้นนำ2-0 แต่ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถปิดเกมได้ เมื่อริชาลิซอนตัวสำรองของเจ้าบ้านยิงตีไข่แตกในนาทีที่ 83 จากจังหวะเกมรับสเปะสปะของหงแดง และจากนั้นก็ยังได้ลุ้นประตูตีเสมออีกหลายครั้ง ความซวยยังไม่จบเมื่อโดมินิกโซบอสไลโดนใบเหลืองใบที่ 5 ของฤดูกาลทำให้ต้องติดโทษแบนในเกมเจอวูฟส์ขณะที่ฟริมปงโดนศอกจากริชาลิซอนจนปากแตกจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออก เกมยิ่งเครียดเมื่อทดเวลาบาดเจ็บถึง 9 นาที และคริสเตียนโรเมโรกองหลังสเปอร์สมาโดนใบแดงที่ 2 กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลได้เปรียบตัวผู้เล่นถึง 2 คน แต่ฟอร์มในช่วงท้ายเกมกลับไม่นิ่งทำให้ต้องลุ้นจนสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้าย ขึ้นท็อป 5 แต่ปัญหาบาน รอเช็คความพร้อมก่อนดวลวูฟส์ชัยชนะเกมนี้ทำให้ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครมา 6 นัดติด รวมทุกรายการ และขยับขึ้นอันดับ 5 ของตาราง มีแต้มเท่ากับเชลซีอันดับ 4 แต่สถานการณ์นักเตะเริ่มน่าเป็นห่วง เกมถัดไปกับวูฟส์ในวันที่ 27 ธันวาคม อาจจะไม่มีทั้งอีซัก แบรดลีย์และโซบอสไล ที่ต่างโดนอาการบาดเจ็บและโทษแบนเล่นงานเข้าอย่างจัง กุนซืออาร์เน่ สล็อตจะต้องเจอกับโจทย์ยากอีกครั้งในการจัดทัพนะครับ เราไปดูกันว่าในเกมนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ 1. เกมไม่สวยแต่ได้ผลลิเวอร์พูลกลับสู่พื้นฐาน ช่วงที่ลิเวอร์พูลแพ้ติดกันให้กับแมนซิตี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์และ PSV หลายคนเสนอให้หงแดงกลับไปสู่พื้นฐาน ซึ่งอาร์เน่ สล็อตก็ตอบสนองด้วยการปรับทีมให้เล่นเน้นความแน่นอนมากกว่าความสวยงาม ผลลัพธ์คือการไม่แพ้ใคร 6 นัดติดต่อกัน รวมถึงเกมนี้ที่แม้จะดูไม่หวือหวา แต่ก็เก็บ 3 แต้มจนขึ้นมาแต้มเท่ากับเชลซีในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก อย่างไรก็ตามแม้ผลจะเป็นบวก แต่ฟอร์มโดยรวมยังน่ากังวล โดยเฉพาะการถูกทีมเหลือผู้เล่น 9 คนอย่างสเปอร์กดดันอย่างหนักในช่วงท้ายเกม 2. อีซักยิงได้แต่ก็ต้องออกทันที อาการบาดเจ็บเล่นงานอีกแล้ว จังหวะยิงสุดคมในนาที 56 ของอีซักควรจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สร้างความมั่นใจให้กับเจ้าตัวได้ หลังพยายามอย่างหนักเพื่อกลับมาสู่ฟอร์มเก่งนับตั้งแต่ย้ายมาแอนฟิลด์แต่แล้วเพียงไม่กี่วินาทีหลังทำประตู เจ้าตัวก็โดนมิกกี้ฟานเดอร์เฟนเข้าปะทะอย่างรุนแรง จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออก และดูเหมือนจะต้องพักษาตัวอีกครั้ง เป็นความโชคร้ายที่แทบไม่ให้โอกาสศูนย์หน้าสวีดิชได้ตั้งหลักเลยนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล 3. เอกิติเก้ของจริง ของดีที่ลิเวอร์พูลวางเดิมพันถูก โชคดีสำหรับลิเวอร์พูลที่ยังมีฮูโก้เอกิติเก้ซึ่งตอนนี้กลายเป็นความหวังเบอร์หนึ่งในแดนหน้าไปแล้ว และเจ้าตัวก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยการโขกประตูที่ 8 ในพรีเมียร์ลีกและประตูที่ 11 รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ ที่น่าประทับใจคือการเอาชนะแนวรับตัวใหญ่ของสเปอร์ด้วยพละกำลังและไหวพริบที่ไม่ต่างจากศูนย์หน้าตัวเก๋า นี่คือการเสริมทัพที่คุ้มค่า และเอกิติเก้กำลังแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มาแค่ชั่วคราว แต่พร้อมก้าวขึ้นเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลจริง ๆ นะครับ 4. เวียจารึกแอสซิสต์แรกและกำลังจะมาเรื่อยๆ แม้เกมจะไม่ได้มีคุณภาพสูง แต่ฟลอเรียนเวียตก็ฉายแววเด่นที่สุดในสนาม ด้วยการสร้างโอกาสมากที่สุด 2 ครั้ง เลี้ยงผ่านมากที่สุด 4 ครั้ง และได้ลองยิงเองถึง 2 ครั้ง สิ่งสำคัญคือเขาจัดการทำแอสซิสต์แรกในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ จากจังหวะแทงทะลุให้กับอีซัก ซึ่งถือเป็นการต่อยอดฟอร์มที่ดีในช่วงหลังอย่างชัดเจน สัญญาณดีแบบนี้ถ้ายืนระยะได้อีกนิด เวียจะกลายเป็นจอมทัพคนใหม่แห่งแอนฟิลด์แน่นอนนะครับ 5. เซตพีซอีกแล้วเหรอ ปัญหาเดิมที่ยังแก้ไม่ตกสำหรับลิเวอร์พูลคือการป้องกันลูกตั้งเตะ และมันก็เกือบจะลงโทษทีมอีกครั้งในเกมนี้ เมื่อประตูตีไข่แตกของริชาลิซอนในนาที 83 นี่คือประตูที่ 11 ที่ลิเวอร์พูลเสียจากลูกตั้งเตะในฤดูกาลนี้ ซึ่งเป็นสถิติที่แย่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ในลีก รองจากบอร์นมัธเพียงทีมเดียว แม้ครั้งนี้จะรอดมาได้ แต่หากยังไม่แก้ไขโดยเด็ดขาด รับรองว่าเจอผลลัพธ์เจ็บจี๊ดในเกมใหญ่แน่ ๆ นะครับ ไปดูที่ตัดเกรดแข้งหงส์กันครับว่ามีใครได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้าง อลิซอน 7 คะแนน แม้สเปอร์จะเหลือ 10 คนตั้งแต่ครึ่งแรก แต่อลิซอนก็ยังต้องออกแรงเซฟจังหวะสำคัญ โดยเฉพาะปอนโคโลมูอานี่หลุดเดี่ยว เขาแสดงความนิ่งและไว้ใจได้ รวมถึงออกมาตัดบอลได้ยอดเยี่ยม คอนเนอร์ แบรดลีย์ 6 คะแนน กลับมาลงสนามหลังพ้นโทษแบน มีจังหวะบล็อกสำคัญแต่ยังดูไม่ค่อยเข้าที่ โดยเฉพาะการครองบอลที่หลุดง่าย และการเติมเกมรุกที่ไม่สร้างความอันตรายมากนัก เจ็บและถูกเปลี่ยนออกในครึ่งแรก อิบราฮิมาโคนาเต้ 6 คะแนน โดยรวมเล่นโอเค แต่มีจังหวะพลาดที่เกือบทำให้ทีมเสียประตู ยังดีที่อลิซอนช่วยไว้ทัน ช่วงท้ายเกมมีจังหวะบล็อกลูกยิงของริชาลิซอน แต่ก็เสียฟาวล์ไม่จำเป็นหลายหน เวอร์จิลฟานไดค์ 6 คะแนน เกือบทำประตูได้จากลูกโหม่ง และโดนเสียบหนักจนซิมอนโดนใบแดง แต่มีจังหวะพลาดในลูกเสียประตูของทีม บอลหลุดให้ริชาลิซอนยิงเข้าไป ยังไม่ใช่ฟานไดค์ในเวอร์ชั่นไร้ที่ติแบบเก่า มิลอช เคอร์เคส 7 คะแนน ฟอร์มดีต่อเนื่อง มีจังหวะบล็อกลูกยิงที่เกือบกลายเป็นประตู โดยบอลไปชนคาน แม้ไม่โดดเด่นแต่เล่นได้มั่นคง เป็นสิ่งที่ทีมต้องการในช่วงนี้ ไรอัน กาเฟนแบก 6 คะแนน เล่นได้เรื่อยๆ แต่ไม่โดดเด่น โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังที่ทีมควรครองบอลได้เหนือกว่า แต่กลับถูกกดดัน โดมินิก โซบอสไล 6 คะแนน ฟอร์มยังไม่เปล่งประกายเหมือนช่วงต้นซีซั่น หลังถูกถอยไปเล่นแบ็คขวาก็ยังพอรับมือได้ดี แต่ติดโทษแบนเกมหน้าเพราะสะสมใบเหลืองครบ 5 ใบ เคอร์ติส โจน 6 คะแนน ฟอร์มตกจากเกมก่อนๆ มีจังหวะเสียบอลช่วงท้ายที่เกือบทำให้ทีมเสียประตู และไม่ได้มีบทบาทเด่นในเกมมากนัก อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ 6 คะแนน ถูกจับมายืนบทบาทเกมรุกแต่ดูไม่ค่อยถนัด สัมผัสบอลน้อยกว่าที่ควร และแทบไม่มีอิทธิพลกับเกม ฟลอเรียน เวียต 7 คะแนน หลังซิมอนโดนไล่ออก เวียตก็เริ่มหาพื้นที่และสร้างจังหวะได้มากขึ้น ผ่านบอลแม่นยำ เล่นบอลวันทัชสวยงาม แอสซิสต์ให้อีซักอย่างเด็ดขาด เป็นผู้เล่นที่ดูดีที่สุดในสนาม แม้เกมจะไม่ได้คุณภาพสูงนัก ฮูโก้ เอกิติเก้ 7 คะแนน ครึ่งแรกเงียบเพราะแทบไม่ได้บอล แต่ครึ่งหลังโดดเด่น ช่วยต่อบอลในประตูแรกก่อนโหม่งประตูที่ 2 อย่างเฉียบขาด กลายเป็นการเซ็นที่คุ้มค่าที่สุดในซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูล อเล็กซานเดอร์ อีซัก 7 คะแนน ลงมาครึ่งหลังแล้วใช้เวลาไม่นานก็ใส่ชื่อบนสกอร์บอร์ด จากจังหวะหลุดไปยิงแบบเฉียบขาด เป็นประตูที่ 2 ของเขาในลีกกับลิเวอร์พูล แต่โชคร้ายที่ได้รับบาดเจ็บจากจังหวะยิง ต้องลุ้นว่าจะพักนานแค่ไหนนะครับ ฟริมปง 7 คะแนน ลงมาแล้วช่วยเกมรุกด้านขวาได้ดี มีความเร็วและความกระตือรือร้น แอสซิสต์ให้เอกิติเก้โหม่งทำประตู แม้ลูกจะแฉลบแต่ก็นับว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม เสียดายที่ท้ายเกมอารมณ์ขึ้นเพราะโดนริชาลิซอนศอกใส่จนต้องเปลี่ยนตัวออก เฟเดริโก เคียซ่า ลงมาช่วงท้ายเกมเพื่อประคองสถานการณ์ แอนดี้โรเบอร์สันลงมาทดเวลาเพื่อเสริมเกมรับช่วงท้าย เทรนิโยนีเหมือนกับโรเบอร์สันลงมาช่วงทดเวลาเพื่อรักษาสกอร์ อาร์เน่สล็อต 7 คะแนน ผลงานของสล็อตในเกมนี้ถือว่ายังพอผ่าน แม้จะมีจังหวะให้ลุ้นระทึกช่วงท้ายเกม แต่เขาก็พาทีมเก็บชัยชนะนัดสำคัญเหนือสเปอร์สได้ แม้การจัดการเกมหลังนำ 2-0 จะดูแปลกๆ และขาดความนิ่ง ทั้งที่ได้เปรียบตัวผู้เล่นถึง 2 คน แต่ทีมกลับเสียประตูและเกือบเสียศูนย์ ถึงอย่างนั้นการไม่แพ้ติดต่อกัน 6 นัด รวมทุกรายการก็เป็นสัญญาณเชิงบวก โดยเฉพาะการที่ทีมกำลังไต่อันดับมาอยู่ในกลุ่มบนของตาราง ยังมีจุดให้ต้องแก้ไขอีกเยอะนะครับ ทั้งเรื่องสมาธิ ความคงเส้นคงวา และการจัดทีมช่วงขาดตัวหลัก แต่ภาพรวมของการทำทีมก็เริ่มเห็นความมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ ชัยชนะเหนือสเปอร์สแม้จะไม่สวยหรู แต่สำคัญมากสำหรับลิเวอร์พูล โดยเฉพาะการได้เห็นแนวรุกค่าตัวแพงอย่างอีซักกับเอกิติเก้มีชื่อบนสกอร์บอร์ดพร้อมกัน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยอาการบาดเจ็บ และการติดโทษแบนของตัวหลักหลายรายทำให้เกมต่อไปกับวูฟส์น่าจะเป็นอีกบททดสอบสำคัญของทีมชุดนี้ ในขณะที่เวียสแสดงให้เห็นว่าเขากำลังกลายเป็นหัวใจใหม่ในเกมรุกของลิเวอร์พูลไปแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆหงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ